มึงเคยหิวแล้วอยากกินอะไรมากๆวะ ใช่ วันนี้กูหิวข้าวแต่เช้าเลย แล้วกูก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาก กูก็เดินเท้าออกจากบางนา ด้วยกองทัพท้องที่กูมันเรียกร้องว่าเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดเท่านั้น เช้านี้กูก็เดินเดาะแดะเดาะแดะกันไป ด้วยแสงแดดอ่อนๆ ถึงกับไม่มี นี่เดินหลบเสาวับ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 นี่กูเดินเป็นแบบทางซิกแซกกันไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ เส้นทางการเดินของกู โอ้โห บันเทิงมาก
ต้องหลบสะพานลอยไปหนึ่งที แฟบมานี่
แล้วกูก็ต้องหลบเสาวับแวบวับแวบไปอีก โอ้โห แต่หลังจากนี้มันก็เป็นเส้นตรงละ ไม่ค่อยมีอะไรมาขวางละ กูก็เดินกันมาเรื่อยๆ อ่ะ โชคดีหน่อยที่แดดมันไม่ร้อนแต่แม่งเดินไกล ไอ้รองเท้าบ้านี่แม่งก็ไม่ขยายให้กูสักที ตอนกูซื้ออะคนขายรองเท้าบอกว่าเดี๋ยวมันก็ขยาย ซื้อมาเสร็จปุ๊บกูใส่มาหลายเดือนแล้วยังไม่ขยายเลยบีบตีนกูเหลือเกิน เดินทีไรตีนบวมทุกที เดินมาถึงตรงนี้กูก็แบบท้องกูเริ่มไม่ไหวละ เริ่มหิวจัดละนี่เดินผ่านตึกแถวนั่นไงห้องสวยไหมน่าซื้อเก็บเอาไว้สักห้อง พอมันใกล้ถึงเท่านั้นแหละมึงท้องกูมันเรียกร้องแบบว่าเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดเหมือนจะแบบต้องกินให้ได้ต้องกินเดี๋ยวนี้อ่ะนี่ข้างหน้าคือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกูแล้วแวบนี่แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้มันอยู่หลังเซเว่นของอร่อยมันต้องลึกลับหน่อยไปค่อยๆเดินกันไปโอ้โห ใจกูนี่คืออยากจะพุ่งเข้าเซเว่นแต่ก็ไม่รู้จะไปกินอะไรเพราะท้องกูบอกว่าเตี๋ยวเป็ดเท่านั้นใกล้ถึงแล้วเว้ยไปเลยนี่พ้นมอไซค์คันนี้ไปก็จะถึงแล้วและนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่กูตั้งใจจะมากิน ทะเด ปิด มึง มาถึงตรงเนี้ย กูอะน้ำตาจะไหลเข่ากูอะอ่อนเลยแล้วกูก็ไม่รู้จะกูจะกินอะไรแล้วด้วย แล้วนี่กูเดินมาอย่างไกลอ่ะ 9:30 เตี๋ยวเป็ดกูโอ้โห กูแม่งท้อเลยกูไม่อยากจะเดินกลับเลย แล้วมึงดูขาเดินกลับแดดแม่งเหมือนแกล้งโอ้เมื่อกี้ไม่มีแดดนี่มาทั้งดวงเลยกูร้อนเลย กูเดินอาบน้ำตามาเลย กูเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวเป็ดไม่ต้องแดก แล้วมึงเคยเป็นมาเวลาอยากกินอะไรมากๆแล้วไม่ได้กิน แม่งคิดอะไรไม่ออกเลย ไม่รู้จะกินอะไรเลยโอ้โหบรรลัยไม่พักเลยนี่บรรลัยยังของกินเลยกูเศร้าเลย